ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับสำหรับจังหวัดหนองคายเราก็เป็นหนึ่งใน หลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่ มีสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ ลดลงแล้วก็สามารถควบคุมได้ดังจะเห็นได้ว่าจังหวัดเราเนี่ยนะครับไม่มีผู้ที่ ป่วยหรือว่าตรวจพบผู้มีเชื้อเนี่ยเป็นเวลาสองเดือนกว่าและหกสิบกว่าวันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ตัวเลขของประเทศก็ดีเนี่ยนะครับก็ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับที่ อยู่ในประเทศเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในสถานกักกันของรัฐนะครับก็แปลว่าเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทางสบคเนี่ยก็จะผ่อนผันแล้วก็ผ่อนปรนมาตรการต่างๆให้ทำกิจกรรมกิจการต่างๆได้นะครับซึ่ง พี่น้องเราเนี่ยก็จะสามารถประกอบอาชีพและมีรายได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันอย่างเข้มข้นเข้มแข็งนะครับก็คือเรื่องของการถือปฏิบัติตามมาตรการ สุขอนามัยส่วนตัวของกระทรวงสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเรื่องการใส่หน้ากากไม่ว่าเป็นหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับที่เราออกจากบ้านนะครับแล้วก็การเว้นระยะห่างทางสังคม เรา ลดหรืองดหรือทำให้น้อยลงในเรื่องของการไปพบปะชุมนุมสังสรรค์นะครับเพื่อที่ ลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดนะครับซึ่งณตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่า แม้ว่ารัฐบาลจะผ่อนคลายนะครับให้มีการรวมกลุ่มแต่ก็จะให้มีการรวมกลุ่มที่ไม่มากนักแล้วก็ให้มีสัดส่วนเพียงพอที่ไม่หนาแน่นกับพื้นที่ที่จะดำเนินกิจกรรมกิจการตรงนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับถ้าพวกเรารักษามาตรการกันนะครับอย่างเข้มข้นเข้มแข็งอย่างนี้นะครับโอกาสที่ จะลดการแพร่ระบาด ความเสี่ยงต่างๆก็จะน้อยลงแล้วถ้าเราสามารถที่จะดูแลกันไปอย่างนี้ได้ อีกระยะหนึ่งนะครับ เราจำเป็นก็จะต้องให้ คนต่างชาติเนี่ย เดินทางเข้ามานะครับเพื่อเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่าเราต้องยอมรับว่ารายได้หลักของประเทศเราเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวนะครับวันนี้มาตรการเหล่านี้เนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเองเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งบางประเทศก็ จำนวนผู้ป่วยลดลงแล้วก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เขาก็จะเปิดโอกาสให้คนของเขาเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศเราด้วยความมั่นใจในมาตรการแล้วก็ มาตรฐานของสาธารณสุขของประเทศเรานะครับซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ ก็จะมีรายได้เข้ามาในประเทศของเรานะครับตรงนี้จะทำให้พี่น้องเราเนี่ย พอที่จะประกอบอาชีพแล้วก็มีรายได้ที่พอที่จะอยู่ได้นะครับตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับพวกเราต้องร่วมมือกันนะครับเราจังหวัดหนองคายก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศแล้วจังหวัดเราก็เป็นจังหวัด ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ได้ช่วยกันตรงนี้อย่างเข้มข้นเข้มแข็งครับ
ในส่วนของมาตรการ